ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นข่าวที่ทำให้เขมรเหวอทันทีครับล่าสุดอัปเดตตามภาพเลยครับรั้วไทยมาแล้วครับนี่คือภาพอัปเดตที่ทหารไทยของเราครับมีการสร้างแนวรั้วพร้อมกับประกบด้วยลวดหนามหีบเพลงนะครับแล้วก็มีการกั้นเขตแบบชัดเจนนี่เป็นการสร้างรั้วอย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ และก็ปกป้องนะครับความปลอดภัยของประชาชนไทยนะโดยพี่ๆทหารไทยนะครับจัดการใส่เสาตั้งรั้วนะครับเบื้องต้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ถือเป็นหนึ่งนโยบายสำคัญที่ไทยเราครับเดินหน้าสถาปนาอธิปไตยดินแดนไทยอย่างต่อเนื่องนะครับโดยล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าบริเวณชายแดนไทยเขมรก็ยังมีการปะทะคารมกันอย่างต่อเนื่องนะล่าสุดก็มีรายงานออกมานะครับว่าทางฝั่งของเขมรเองนะครับก็ยังคง ป้วนเปี้ยนอยู่แถวบริเวณแนวหน้านะครับซึ่งครานี้เนี่ยพี่ๆทหารไทยของเราก็จัดการนะครับ ไล่ออกไปจากพื้นที่นะครับซึ่งต้องบอกนะว่าเขมรตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็คือพยายามจะมา เรียกว่าสร้างคอนเทนต์นะครับมายั่วยุมาพูดคุยกับทหารไทยแต่ต้องยอมรับแหละว่าทหารไทยของเราปฏิบัติหน้าที่นะครับตามรูปแบบมืออาชีพนะนี่เป็นกล้อง ของทหารเขมรนะครับที่มีการติดตั้งนะครับให้เห็นแนวการลาดตระเวนนะครับซึ่ง ถ้าวิเคราะห์กันตรงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขมรน่ะพยายามที่จะสร้างสถานการณ์อยู่นะครับทำให้ ไทยเนี่ยดูไม่ดีนะครับแต่ว่าเอาตรงๆนะครับพี่ๆทหารไทยต้องยอมรับทั้งเรื่องของความกล้าหาญนะครับความมุ่งมั่นในการทำงาน ก็ปฏิบัติงานตามปกติครับไม่ได้สนใจนะครับว่าเขมรจะ ทำอะไรนะครับก็ทำหน้าที่ของตัวเองไม่ได้มีแบบภาพที่จะพยายามไปลุกล้ำภาพที่พยายามเขมรสร้างข่าวออกมาต่างๆนานาให้เห็นภาพแหละว่าเฮ้ยโอ้โหตอนนี้สถานการณ์ชายแดนเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ซึ่งเหมือนผมอธิบายไว้อย่างชัดเจนอะว่าฝั่งของทหารไทยเราอะนะครับทำหน้าที่ของตัวเองอย่างชัดเจนแหละมีแต่เขมรนะครับที่มีปัญหารายวันโดยเฉพาะกรณีเผาป่านะครับตอนนี้กลายเป็นประเด็นระดับชาติไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าฝั่งของเขมรเนี่ยเริ่มมีการ ออกมาเรียกร้องแล้วนะครับให้ หยุดเผาป่านะครับโดยคนเขมรด้วยกันเองนะครับไม่รู้ว่าเป็นการสร้างภาพหรือเปล่านะแต่ดูจากแหล่งข่าวเนี่ยนะครับก็มีรายงานออกมาว่าตอนนี้เนี่ยที่เขมรกำลังเจอผลกระทบอย่างหนักจากการเผาป่านะครับคือเผาป่าก็เผาไปแต่ว่ามันลุกลามนะครับเข้าบ้านเรือนนะครับเข้าฐานทหารแต่ต้องบอกแบบนี้นะครับต่อให้ปรามยังไงก็ไม่หยุดหรอกนะครับระเบียบวินัยไม่ได้มีอยู่แล้วนะครับซึ่งพอเกิดเป็นประเด็นเผาป่าแล้วกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยฝั่งของเขมรเนี่ยก็ดิ้นรนแล้วนะครับมันหยุดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเหมือนติดใจอ่ะเผาป่าก็เผาไปเรื่อยเนี่ยดูภาพที่มัน ลามเข้าไปถึงบ้านคนนะต้องรีบ นำข้าวของเครื่องใช้ออกมานี่คือสถานการณ์ล่าสุดบริเวณชายแดนที่ยังคงปั่นป่วนนะครับเช่นเดียวกับพื้นที่ธรรมดานะครับที่ล่าสุดก็มีคลิปคอนเทนต์รายงานออกมานะครับว่ากำแพงเมืองไทยของเราเนี่ยนะกลายเป็นเหมือนแลนด์มาร์คเลย ที่ผมเคยรายงานไปแต่อย่างที่บอกเดี๋ยวจะมีการเสริมแกร่งในหลายๆทางแต่ที่เป็นประเด็นฮือฮาของฝั่งเขมรตอนนี้ก็คือ ไทยเราครับ ได้มีการควบคุมพื้นที่นะครับดูแล รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะครับเล่นเอาฝั่งเขมรเนี่ยนะครับต้องเอากล้องเนี่ยขึ้นมาถ่ายกันเลยว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับนอกจากมีลวดหนามหีบเพลงอยู่บนคอนเทนเนอร์แล้วเนี่ยก็ยังมีกลุ่มทหารนะครับคอย รักษาความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดนั่นเองคราวนี้มาพูดถึงประเด็นใหญ่กันบ้างครับคุณผู้ชมกรณีนี้น่าสนใจกับเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับเอาสิครับในเมื่อทางฝั่งของเขมรเนี่ย เขาก็มีหน่วย BHQ ล่าสุดอัปเดตรายงานออกมานะครับ ทางด้านของทหารไทยเรานะครับโดยผบ.โอพลโทธีรเดช กำพสุด ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลก็ได้ตรวจเยี่ยมกองบังคับปฏิบัติการพิเศษนะครับโดยมีพลตำรวจตรีธีรชาติธำรงผู้บังคับการปฏิบัติการพิเศษต้อนรับนะครับเพื่อเยี่ยมเยียนหน่วยและกำลังพลหารือราชการนะครับในการปฏิบัติงานร่วมในห้วงเวลาที่ผ่านมาทั้งด้านของการพัฒนาบุคลากรการฝึกซ้อม หน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางภารกิจภาคสนามและก็แนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกันในอนาคต โดยพลโทธีรเดชกล่าวขอบคุณกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษที่ได้ส่งกำลังพลสนับสนุนภารกิจต่างๆและขอให้มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษถือเป็นหน่วยหนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่มีภารกิจในการแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายที่มีความพร้อมสูงมีความรวดเร็วในการสั่งการและปฏิบัติโดยปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับหน่วยปฏิบัติการพิเศษเหล่าทัพ กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการแก้ไขปัญหาก่อการร้าย โดยมีศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากลบก.ทัพไทยนะครับเป็นหน่วยงานกลางในการบูรณาความร่วมมือซึ่งช่วย สร้างความเชื่อมั่นให้แก่รัฐบาลประชาชนนำไปสู่การยอมรับจากมิตรประเทศในบทบาทด้านการต่อต้านการก่อการร้ายในระดับสากลนะก็ต้องบอกว่าตำรวจคอมมานโดเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับหน่วย CIB เนี่ยก็สะท้อนภาพอย่างชัดเจนแหละว่าเราก็มีทีเด็ดของดีนะครับหลายหน่วยมากนะไม่ต่ำกว่า7หน่วยนะที่ สามารถจะปฏิบัติหน้าที่เร็วนะครับเพื่อความปลอดภัยของประชาชนไทยได้นะครับก็เรียกได้ว่าพร้อมซัดอะบอกได้เลย BHQ ก็ BHQ เถอะนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ย คอนเทนต์นี้ก็เข้มข้นหน่อยนะครับกับกรณีเรื่องราวต่างประเทศนะครับเพราะว่า อย่างที่เรารู้เราทราบกับความเคลื่อนไหวของฝั่งเขมรที่เล่นใหญ่นะครับด้วยการ ส่งฮุนมาเน็ตนะครับนายกรัฐมนตรีไปเยือนสหรัฐเยือนยุโรปนะครับแล้วก็มีการมองว่าครั้งนี้เนี่ย เขมรเนี่ยจะไปฟ้องในเวทีโลกกรณีข้อพิพาทดินแดนไทยเขมรอะไรทำนองเนี้ย ล่าสุดนะครับนายศรีศักดิ์พ่วงเกตแก้วนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศได้กล่าวถึงวาระที่เขมรเนี่ยส่งนายกรัฐมนตรีออกไปเดินสายนะครับโดยเฉพาะการประชุม Board of Peace หรือว่าการประชุมสภาสันติภาพนะครับซึ่งไทยไม่ได้ส่งไปนะครับแต่ว่าทางฝั่งของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้าร่วมเพราะว่าพันธกิจสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่รัฐบาลชุดใหม่ซึ่งจะว่าอย่างไรแต่ว่าทางเขมรเนี่ยก็คงจะเดินทางไปอยากจะสานสัมพันธ์อะไรต่างๆแหละแต่ตรงนี้ครับไทยก็มีการทำงานอย่างเข้มข้นนะโดยเมื่อถูกถามนะครับว่า จะไม่ทำให้ไทยเสียเปรียบใช่ไหมกับกรณีเรื่องของข้อพิพาทชายแดนไทยเขมรเพราะอาจจะไปแจ้งข้อมูลเพียงฝ่ายเดียวของฝั่งเขมรนะครับทางนายเฟียฝักก็กล่าวว่าไทยเนี่ยมีช่องทางในการชี้แจงข้อมูลอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วหากมีอะไรบิดเบือนอย่างตั้งใจเนี่ย เราต้องชี้แจงซึ่งปัจจุบันเนี่ยข้อเท็จจริงต่างๆบริเวณชายแดนไทยเขมรเนี่ยได้รับการชี้แจงต่อเนื่องนะครับตัวของนายเฟียฝักบอกว่าเขาเองก็ไปชี้แจงแต่หากเขาไปพูดอะไรที่มันไม่ตรงข้อเท็จจริงเนี่ยฝั่งไทยของเราก็สามารถโต้แย้งได้ในทันทีส่วนกรณีนี้น่าสนใจกรณีที่เขมรเนี่ยประสานงานไปยังฝรั่งเศสเพื่อขอข้อมูลด้านประวัติศาสตร์และข้อมูลทางเทคนิคเกี่ยวกับพรมแดนไทยเขมรนะครับนายฝีศักดิ์ก็กล่าวว่าทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยเนี่ยก็สอบถามไปทางฝรั่งเศสเหมือนกันว่าเอกสารอะไรเพราะอย่างไรก็ตามถ้าฝรั่งเศสนะครับจะส่งอะไรให้เขมรก็ต้องส่งให้ไทยด้วยเช่นกันนี่คือสิ่งที่ฝั่งไทยของเรา ปฏิบัติการอย่างชัดเจนแต่กรณีนี้น่าสนใจครับกำลังกลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์เพราะว่าเราก็จะได้เห็นภาพของฮุนมาเนตนะเดินทางไปถึงสหรัฐอเมริกา ข่าวในเขมรเนี่ยออกแนวใหญ่โตเลยครับว่าโอ้โหเขมรกำลังกลายเป็นชาติเบอร์ต้นๆของเอเชียที่จะกลายเป็นชาติของสันติภาพอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่าล่าสุดมีคนจับโปะได้ว่าณปัจจุบันเนี่ย มันอาจกลายเป็นหมากของตระกูลฮุนเพราะว่าเราได้เห็นข่าวแล้วตอนนี้ฮุนเซนเดินสายไปลาวไปคุยเรื่อง กระชับความสัมพันธ์กับลาวพรมแดนลาวเงี้ยแล้วก็มีฮุนมาเน็ตนะครับไปอเมริกาแต่ที่ฮุนมาเน็ตไปอเมริกาเนี่ยคนเขมรก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมฮุนมาเน็ตไปในครั้งนี้เนี่ยไม่เห็นมีขบวนต้อนรับเลย ไปเนี่ยก็มีคณะทูตของเขมรไปรับที่สนามบินเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องไปรับนะครับถึงเครื่องด้วยนะไม่ไปรอนะครับอาจจะเป็นระดับ VIP แหละแต่ว่าอย่างที่บอกคนเขมรบอกว่าถ้าเขมรไปไหนเนี่ยมันก็ควรต้องมีรถจากอเมริกามารับลีมูซีนอะไรอย่างงี้สิซึ่งก็กลายเป็นที่พูดถึงแต่เอาเข้าจริงๆครับงานนี้ถ้าเจาะลึกดีๆเขมรเองนะครับก็อย่างที่บอกพยายามจะไปให้ข้อมูลต่างๆเพื่ออยากจะกล่าวหาไทยแต่ตอนนี้รายงานออกมาการประชุมนะครับบอร์ดสันติภาพเนี่ยนะครับจะไม่มีเรื่องดังกล่าวแน่นอนนะครับแล้วก็ทางฝั่งของต่างชาติเขาก็ไม่ได้ให้ค่าเกี่ยวเรื่องนี้นะครับก็ต้องมาติดตามนะครับว่าการทัวร์ครั้งนี้ของเขมรเนี่ยจะได้อะไรกลับมาบ้างซึ่งฝั่งไทยของเราก็เตรียมรับไว้เป็นอย่างดีแล้วถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมผมจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะครับ